การให้ธรรมชนะการให้ทั้งปวง รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวง ความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง ความสิ้นตัณหาชนะทุกข์ทั้งปวง โภคทรัพย์ทั้งหลายย่อมทำลายคนมีปัญญาทราม แต่จะไม่ทำลายคนที่แสวงหาฝั่ง คือพระนิพพาน เพราะความทะยานอยากในโภคทรัพย์ คนมีปัญญาทรามจึงทำลายตนเองดุจทำลายคนอื่น นามีหญ้าเป็นโทษ หมู่ชนมีราคะเป็นโทษ ฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ปราศจากราคะจึงมีผลมาก นามีหญ้าเป็นโทษ หมู่ชนมีโทสะเป็นโทษ ฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ปราศจากโทสะจึงมีผลมาก นามีหญ้าเป็นโทษ หมู่ชนมีโมหะเป็นโทษ ฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ปราศจากโมหะจึงมีผลมาก นามีหญ้าเป็นโทษ หมู่ชนมีความอยากเป็นโทษ ฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ปราศจากความอยากจึงมีผลมาก นามีหญ้าเป็นโทษ หมู่ชนมีตัณหาเป็นโทษ ฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ปราศจากตัณหาจึงมีผลมาก จบคาถาธรรมบทตัณหาวรรค คาถาธรรมบทที่ยี่สิบห้าภิกขุวรรคว่าด้วยภิกษุ การสำรวมตาเป็นการดี การสำรวมหูเป็นการดี การสำรวมจมูกเป็นการดี การสำรวมลิ้นเป็นการดี การสำรวมกายเป็นการดี การสำรวมวาจาเป็นการดี การสำรวมใจเป็นการดี การสำรวมทวารทั้งปวงเป็นการดี ภิกษุผู้สำรวมทวารทั้งปวงย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ อธิบายทุกข์ทั้งปวงคือทุกข์ในวัฏฏะ บุคคลผู้สำรวมมือ สำรวมเท้า สำรวมวาจา สำรวมตน ยินดีธรรมภายใน มีจิตตั้งมั่น อยู่ผู้เดียวสันโดษ บัณฑิตทั้งหลาย เรียกว่าภิกษุ อธิบาย สำรวมมือหมายถึงไม่คะนองมือ ไม่ทำร้ายสัตว์ด้วยมือ ด้วยเท้า หรือวาจาก็มีนัยยะเช่นเดียวกัน คำว่ายินดีในธรรมภายในหมายถึงยินดีในการเจริญกรรมฐานมีสมถะและวิปัสสนา ภิกษุรูปใดสำรวมปาก พูดโดยใช้มันตา คือปัญญา เสมอ ไม่ฟุ้งซ่านแสดงแต่อรรถ หมายถึงเนื้อความแห่งภาษิตและธรรม หมายถึงธรรมเทศนาเท่านั้น ภาษิตของภิกษุนั้นไพเราะ ภิกษุมีธรรมเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในธรรม พิจารณาใคร่ครวญถึงธรรม ระลึกถึงธรรมอยู่ ย่อมไม่เสื่อม ย่อมไม่เสื่อมจากสัทธรรม อธิบาย ธรรมเป็นที่มายินดี หมายถึงสมถะและวิปัสสนา ไม่เสื่อมจากสัทธรรม หมายถึงโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ และโลกุตตรธรรม เก้า ประการ ภิกษุไม่ควรดูหมิ่นลาภของตน ไม่ควรเที่ยวปรารถนาลาภของคนอื่น เมื่อภิกษุปรารถนาลาภของคนอื่นย่อมไม่บรรลุสมาธิ อธิบายสมาธิหมายถึงอัปปนาสมาธิ สมาธิแนบแน่นหรืออุปจารสมาธิ สมาธิที่จะเฉียดอัปปนา ถ้าภิกษุแม้จะมีลาภน้อย แต่ไม่ดูหมิ่นลาภของตน เทวดาทั้งหลายย่อมสรรเสริญภิกษุนั้นแล ว่าเป็นผู้มีอาชีพหมดจดไม่เกียจคร้าน ผู้ใดไม่มีความยึดถือในนามรูปว่าเป็นของเราโดยประการทั้งปวง และไม่เศร้าโศกเพราะนามรูปแปรผันไป ผู้นั้นแลเราเรียกว่าภิกษุ ภิกษุผู้อยู่ด้วยเมตตาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็จะพึงบรรลุสันตบทคือพระนิพพาน อันเป็นที่ระงับสังขารเป็นสุข ภิกษุเธอจงวิทเรือคืออัตภาพนี้ เรือที่เธอวิทแล้วจักถึงเร็ว เธอตัดราคะโทสะได้แล้ว ต่อจากนั้นก็จักบรรลุนิพพาน ภิกษุพึงตัดสังโยชน์เบื้องต่ำห้า พึงละสังโยชน์เบื้องสูงห้า และพึงเจริญอินทรีย์ห้าให้ยิ่งขึ้นไป ภิกษุผู้ก้าวล่วงกิเลสเครื่องคล่องห้า ได้แล้ว เราเรียกว่าผู้ข้ามโอคะได้ ภิกษุเธอพึงเพ่งพินิจและอย่าประมาท จงอย่าปล่อยจิตของเธอให้วนเวียนอยู่ในกามคุณ อย่าเผลอกลืนก้อนเหล็กแดงในนรก อย่าเร่าร้อนคร่ำครวญอยู่ว่านี่ทุกข์จริง ฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญา ปัญญาก็ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีฌาน ผู้มีทั้งฌานและปัญญานั่นแหละจึงนับว่าอยู่ใกล้นิพพาน ภิกษุเข้าไปอยู่ยังเรือนว่าง คือนั่งเจริญกรรมฐานในที่สงัด มีจิตสงบเห็นแจ้งธรรมโดยชอบ ย่อมเกิดความยินดีที่ไม่ใช่เป็นของคนทั่วไป ขณะใดภิกษุพิจารณาเห็นความเกิดและความเสื่อมของขันธ์ทั้งหลาย ขณะนั้นเธอย่อมได้รับปีติปราโมทย์ ซึ่งเป็นอมตะธรรมสำหรับผู้รู้ทั้งหลาย ในอมตะธรรม ในอมตะธรรมนั้น ธรรมนี้คือความสำรวมอินทรีย์ ความสันโดษและความสำรวมในปาติโมกข์เป็นเบื้องต้นของภิกษุผู้มีปัญญาในศาสนานี้ เธอจงคบภิกษุที่เป็นกัลยาณมิตรมีอาชีพหมดจดไม่เกียจคร้าน ควรทำการปฏิสันถารและฉลาดในเรื่องมารยาท เพราะปฏิบัติตามคุณธรรมดังกล่าวนั้น เธอก็จักมากด้วยความปราโมทย์ จักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงสลัดราคะและโทสะทิ้งเสีย เหมือนต้นมะลิสลัดดอกที่เหี่ยวแห้งฉะนั้น ภิกษุผู้มีกายสงบมีวาจาสงบมีใจสงบมีจิตตั้งมั่นดีแล้ว และเป็นผู้ละโลกามิตรได้เราเรียกผู้เราเรียกว่าผู้สงบระงับ อธิบาย กายสงบ คือ ไม่มีความประพฤติชั่วทางกายมีการฆ่าสัตว์เป็นต้นวจีสงบ คือสงบวจีทุจริตใจสงบ หมายความสงบมโนทุจริต ภิกษุเธอจงเตือนตนด้วยตนเอง จงพิจารณาดูตนด้วยตนเอง ถ้าเธอคุ้มครองตนเองได้แล้วมีสติเธอก็จักอยู่เป็นสุข ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ตนแลเป็นคติคือเป็นที่พำนักเป็นสรณะของตน เพราะฉะนั้น เธอจงสงวนตนคือ ละอกุศลกรรมที่ยังไม่เกิดให้ดี เหมือนพ่อค้าม้าสงวนม้าพันดีฉะนั้น ภิกษุผู้มากด้วยความปราโมทย์เลื่อมใสในพุทธศาสนา พึงบรรลุสันตบท คือนิพพานอันเป็นธรรมเข้าไปสงบระงับสังขารเป็นสุข ภิกษุใดแลยังหนุ่มแน่น ย่อมประกอบขวนขวายในพุทธศาสนา ภิกษุนั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสว เหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆฉะนั้น อธิบายโลกสว่างไสวคือขันธ์ห้าสว่างไสวด้วยอาหัตตมัคคญาณ จบ คาถาธรรมบทภิกขุวรรค คาถาธรรมบทที่ยี่สิบหก พรามณวรรคว่าด้วยพราหมณ์ พราหมณ์ เธอจงพยายามตัดกระแสให้ขาด จงบรรเทากามทั้งหลายให้ได้ เธอรู้ความสิ้นไปแห่งสังขารทั้งหลายแล้ว ก็จะรู้แจ้งสภาวะที่ปัจจัยอะไรปรุงแต่งไม่ได้ คำว่าพราหมณ์หมายถึงพระอรหันต์ คำว่ากระแสหมายถึงตัณหา สภาวะที่อะไร ที่ปัจจัยอะไรปรุงแต่งไม่ได้หมายถึงนิพพาน เมื่อใดพราหมณ์เป็นผู้ถึงฝั่งในธรรมทั้งสอง คือสมถะและวิปัสสนา เมื่อนั้นสังโยคะ คือกิเลสได้แก่โยคะทั้งหมดของเขาผู้รู้อยู่ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ผู้ใดไม่มีฝั่งนี้ ไม่มีฝั่งโน้น หรือไม่มีทั้งฝั่งนี้และฝั่งโน้น เราเรียกผู้นั้นผู้ปราศจากความกระวนกระวายปลอดจากกิเลสแล้วว่าพราหมณ์อธิบาย ฝั่งนี้ คืออายตนะภายในหก ไม่มีฝั่งนี้คือไม่ยึดถือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเราหรือของเรา ไม่มีฝั่งโน้นคือไม่มีความยึดถืออายตนะภายนอกหก คือไม่ยึดถือรูปเสียงรสสัมผัสและธรรมารมณ์ว่าเราหรือของเรา ผู้เพ่งพินิจ ปราศจากธุลีอยู่ตามลำพังทำกิจเสร็จแล้วหมดอาสวะบรรลุประโยชน์สูงสุดคืออรหัตผล เราเรียกว่าพราหมณ์ ดวงอาทิตย์ส่องสว่างเฉพาะกลางวัน ดวงจันทร์ส่องสว่างเฉพาะกลางคืน กษัตริย์ทรงเครื่องรบแล้วจึงสง่างาม พราหมณ์เพ่งพินิจจึงสง่างาม แต่พระพุทธเจ้าทรงสง่างามด้วยพระเดช คือเดชแห่งศีล เดชแห่งคุณ เดชแห่งปัญญา เดชแห่งบุญ และเดชแห่งธรรม ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้ที่ลอยบาปได้เราเรียกว่าพราหมณ์ เพราะประพฤติสงบ เราเรียกว่าสมณะ ฉะนั้นผู้ที่กำจัดมลทินของตนให้หมดไปได้ เราจึงเรียกว่าบรรพชิต ประพฤติสงบ อธิบายว่า สงบอกุศลธรรมทั้งหมด มลทินหมายถึงกิเลสมีราคะเป็นต้น พราหมณ์ไม่พึงทำร้ายพราหมณ์ ไม่พึงจองเวรพราหมณ์ผู้ทำร้ายนั้น น่าตำหนิพราหมณ์ผู้ทำร้ายพราหมณ์ พราหมณ์ที่จองเวรตอบนั้นน่าตำหนิยิ่งกว่า ข้อที่พราหมณ์ห้ามใจจากอารมณ์อันเป็นที่รัก ทั้งหลายได้ เป็นความประเสริฐไม่น้อยเลย ใจที่มีความเบียดเบียนกลับจากวัตถุใดๆ ความทุกข์ก็ย่อมสงบระงับจากวัตถุนั้นๆ อธิบายอารมณ์อันเป็นที่รักว่าหมายถึงการเกิดขึ้นแห่งความโกรธของผู้มักโกรธ ก็เพราะมีอารมณ์เป็นที่รัก ผู้ไม่มีกรรมชั่ว ทางกายวาจาและใจ สำรวมระวังได้ครบทั้งสามทวาร เราเรียกว่าพราหมณ์ กรรมชั่วหมายถึงกรรมที่มีโทษมีทุกข์เป็นกำไรทำสัตว์ให้ตกไปในอบาย บุคคลรู้แจ้งธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วจากอาจารย์ใด ควรนอบน้อมอาจารย์นั้นโดยเคารพเหมือนพราหมณ์นอบน้อมไฟที่บูชาฉะนั้น คนเป็นพราหมณ์ไม่ใช่เพราะเกล้าชฎา ไม่ใช่เพราะโคตร ไม่ใช่เพราะชาติกำเนิด แต่สัจจะและธรรมมีอยู่ในผู้ใดผู้นั้นเป็นผู้สะอาดและผู้นั้นเป็นพราหมณ์ อธิบายสัจจะหมายถึงสัจจญาณรู้อริยสัจสี่โดยอาการสิบหก คำว่าธรรมหมายถึงโลกุตตรธรรมเก้า เจ้าคนมีปัญญาทราม การกล้าวชฎาการครองหนังเสือ จะมีประโยชน์อะไรสำหรับเจ้า ภายนอกของเจ้าเปล่งปลั่งเกลี้ยงเกลา แต่ภายในของเจ้ารกรุงรัง หมายถึงรกรุงรังด้วยกิเลส ผู้นุ่งห่มผ้าบังสุกุล ซูบผอมมีเส้นเอ็นปรากฏทั่วร่าง เพ่งพินิจอยู่ในป่าผู้เดียว เราเรียกว่าพราหมณ์ เราไม่เรียกบุคคลผู้ถือกำเนิดเกิดในครรภ์มารดาว่าพราหมณ์ ถ้าเขายังมีกิเลสเครื่องกังวลอยู่ เขาเป็นเพียงผู้มีชื่อว่าโพวาที คือเที่ยวร้องเที่ยวเที่ยวเรียกร้องหรือร้องเรียกตัวเองว่าเป็นผู้เจริญเท่านั้น เราเรียกผู้หมดกิเลสเครื่องกังวลหมดความยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นว่าพราหมณ์ ผู้ตัดสังโยชน์ได้หมดสิ้นไม่สะดุ้ง ผู้ล่วงพ้นกิเลสเครื่องคล้องได้ผู้ปราศจากโยคะ เราเรียกว่าพราหมณ์ คำว่าไม่สะดุ้งอธิบายว่า ไม่สะดุ้งหวาดกลัวเพราะตัณหา ผู้ตัดชนะเชือกหนังและเงื่อน พร้อมทั้งสายรัดได้ ถอดลิ่มสลักเป็นผู้ตรัสรู้แล้ว เราเรียกว่าพราหมณ์ อธิบายชนะคือความโกรธเชือกหนังคือตัณหาเงื่อนหมายถึงความเห็นผิดหกสิบสองประการ สายรัดหมายถึงอนุสัยกิเลสลิ่มสลักหมายถึงอวิชชา ผู้ไม่ประทุษร้ายอดกลั้นคำด่า การฆ่าและการจองจำได้ มีขันติเป็นพลังมีขันติเป็นกำลังพลเราเรียกว่าพราหมณ์ ผู้ไม่มักโกรธมีศีลมีวัตรไม่มีตัณหาเครื่องฟูขึ้นฝึกตนได้แล้วมีสรีระเป็นร่างกายสุดท้าย เราเรียกว่าพราหมณ์ผู้ใดไม่ติดในกามทั้งหลาย เหมือนน้ำไม่ติดอยู่บนใบบัว เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติดอยู่บนปลายเหล็กแหลม เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ผู้ใดในศาสนานี้ รู้ชัดความสิ้นทุกข์ของตน ปลงภาระได้แล้วปราศจากโยคะเราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ ผู้มีปัญญาลึกซึ้งเป็นปราชญ์ฉลาดในทางและไม่ใช่ทาง บรรลุประโยชน์สูงสุด เราเรียกว่าพราหมณ์ อธิบายฉลาดในทางและไม่ใช่ทาง หมายถึงรู้ว่า ข้อประพฤตินี้เป็นทางไปทุกขติ ข้อประพฤตินี้เป็นทางไปสุคติข้อประพฤตินี้เป็นทางไปนิพพาน และรู้ว่าข้อประพฤตินี้ไม่ใช่ทางผู้ไม่คลุกคลีกับคนสองจำพวกคือคฤหัสถ์และบรรพชิต ไม่มีความอาลัยเที่ยวไปมีความปรารถนาน้อย เราเรียกว่าพราหมณ์อธิบายคลุกคลีหมายถึงคลุกคลีทางกายคือการเห็นการฟังการเจรจาปราศัยการร่วมกินร่วมดื่มผู้ใดละวางโทษทัณฑ์ในสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่ยังหวาดสะดุ้งและสัตว์ที่มั่นคง ไม่ฆ่าเองไม่ใช้ให้คนอื่นฆ่า เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์คำว่าสัตว์ที่ยังหวาดสะดุ้งหมายถึงยังมีตัณหาสัตว์ที่มั่นคงหมายถึงหมดตัณหาผู้ไม่มุ่งร้ายในหมู่คนผู้มุ่งร้ายผู้สงบในหมู่ผู้ขออภัยผู้สงบในหมู่คนผู้ชอบหาเรื่องใส่ตนผู้ไม่ถือมั่นในหมู่คนผู้ถือมั่นเราเรียกว่าพราหมณ์ผู้ใดทำราคะโทสะโมหะมานะและมักขะคือการลบหลู่คุณท่านให้ตกไป เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดตกไปจากปลายเหล็กแหลม เราเรียกผู้นั้นว่า